สวัสดีจ้าเขาเทีย Puffy Hilly ตอนนี้ที่อยู่ในเกม Idol Party และวันนี้เทียก็จะมาบอกสูตรขนมทมีทั้งหมด สอง สูตรด้วยกันนะฮะ แต่ว่าสูตรขนมทั้งหมดแล้วนะฮะ เทียก็ทำไว้ใน playlist ที่มีชื่อว่าสูตรขนม Idol Party นะฮะ รวมสูตรขนมทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ สอง อี พี ด้วยกัน สำหรับคนที่ไม่อยากดูคลิปนี้ต่อแล้วนะฮะ เทียก็บอกสูตร ไว้ใต้คลิปแล้วนะคะว่าอะไรยังไง แต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาอธิบายถึงวิธีการต่างๆของในการทำขนมตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันจะมีเงื่อนไขต่างๆด้วยนะ แล้วก็คนที่อยากจะได้สูตรทั้งหมดนะคะ เทียก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เหมือนกันนะคะ ปักหมุดไว้เลยนะคะ เอามาเดี๋ยวเราจะไปดูสูตรขนมนะคะ ก็ตามปกนั่นแหละนะฮะ ช้าหน่อยขออภัยนะคะผม อันนี้ก็จะเป็นสูตรขนมไส้ไข่แดงกับขนมไส้ไอศครีมนะฮะ วัตถุดิบก็คือตัวแผ่นแป้งนะฮะ หนึ่งในวัตถุดิบของขนมครัวเทพ อันนี้นะคะจะเป็นตัวกิจกรรมครัวเทพซึ่งมันก็จะมาแล้วแหละ แต่ว่าก็ออกไปแล้วเหมือนกันนะฮะ อันนี้นะคะมันเป็นในกิจกรรมเนี่ยมันจะให้ทำขนมนะคะ แล้วก็ ส่งขนมไปเชียร์ระหว่างเจ้านายกับลูกน้องนะคะ ว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะคะ แล้ว แล้วตัวคนที่เลือก เขาเรียกว่าอะไรเลือกสถานะนะคะ ก็จะเป็นจะจะเลือกเชียร์เจ้านาย หรือว่าจะเลือกเชียร์ลูกน้องนะคะ สำหรับคนที่เชียร์ลูกน้องนะคะ ก็จะได้ อีกสูตรขนมหนึ่งก็คือน่าจะเป็นสูตรไอศครีมนะคะ ก็ ส่งไปนะคะ ส่งขนมไส้ไอศครีมเชียร์ไปนะคะ สำหรับคนที่ เชียร์เจ้านายนะคะ ก็ส่งขนมไส้ไข่แดงเชียร์เจ้านายไปนะคะ ถ้าเทียพูดข้อมูลตรงนี้ผิดยังไงต้องขออภัยนะ เพราะว่าเทียก็มีหลงมีลืมกันบ้างนะคะ บางครั้งก็อาจจะจำสลับกันนะคะผม สำหรับการหาแผ่นแป้งตัวนี้นะคะ ก็ได้มาจากกิจกรรมปลูกนั่นเอง เอ๊ะ ปลูกยังไง ภายในระยะเวลากิจกรรมเนี่ย มันก็จะมีการบอกนะคะว่าแต่ละครั้งเนี่ย มันจะบอกอะไรยังไงนะคะ ก็คือเนี่ยนะคะ ก็จะปลูกนะคะ ปลูกตัวนี้นะคะ ก็ปลูกพวกนี้แหละฮะ แล้วก็เก็บอย่างนี้เลย เก็บขึ้นมาปุ๊บแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรแผ่นแป้งขึ้นมาให้เราเก็บนั่นเองนะคะ แต่ว่าเนื่องจากตอนนี้ไม่ใช่กิจกรรมมันก็เลยไม่มีอะไรให้เราเก็บนะคะผม เอามาต่อมานะคะ สำหรับขนม เอ่อไส้ใช่ไหมฮะ สำหรับไส้นะ เดี๋ยวเทียจะให้ดูนะคะ แล้วเราก็จะได้มานะฮะ อันนี้นะได้มาจากการ ไปเต้นในห้องนั่นเอง นะฮะ แล้วเราก็จะได้เลือกว่าเราจะเลือกไข่แดงหรือไอศครีมนั่นเองนะคะผม จากเมื่อกี้ทุกคนก็ยังจะไม่ได้ดูสูตรใช่ไหมฮะ เอาโอเค เดี๋ยวเทียจะให้ดูสูตร เทียอาจจะไปเร็วแล้วแบบทุกคนไม่ทันนะคะ เดี๋ยว เทียจะช้าๆหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวจะเทียจะขออนุญาตช้าลงมานิดหนึ่งนะฮะ ขนมไข่ไส้แดงตัวนี้นะคะ ไส้ไข่แดงนะ ก็จะใช้แผ่นแป้งสาม แล้วก็ไข่แดงหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อมาก็จะคล้ายๆกันนะคะ ก็จะใช้แผ่นแป้งสามแล้วก็ไอศครีมหนึ่งนะคะ ระยะเวลากิจกรรมมาแล้วนะคะ ทุกคนก็มาทำ ขนมปลดล็อกสูตรกันนะคะผม แต่ว่าตอนนี้กิจกรรมออกไปแล้วนะ ไม่สามารถที่จะทำสูตรนี้ได้อีกนั่นเองนะคะ ต้องรอกิจกรรมมานะ ถึงจะทำขนมตัวนี้ได้นะคะผม เทียก็หวังว่าสูตรที่เทียนำมาเผยแพร่ในครั้งนี้จะทำให้ทุกคนสนุกสนานไปกับเกมนี้นะคะ สำหรับวันนี้เทียก็ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า